ฐานการเรียนรู้การทำหมวกใบตาล พวกเราจะพาทุกคนไปดู ต้นตาล ตาล ตาล แล้วก็ตาล วิธีการทำตั้งแต่ตาก กรีด ย้อม ถัก และเย็บ เป็นหมวกที่สวยเวอร์ และนี่คือชุมชนบ้านหนองคู ตำบลโนนโหนน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
Hello, we are Gossip Girls.
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ Gossip Girl
Gossip Girls.
วันนี้นะคะเราจะไปทำอะไรกันคะนางฟ้า
เราจะไปกันที่ฐานการเรียนรู้ชุมชนบ้านหนองคูค่ะ
ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลย
สำหรับการเดินทางเราจะเริ่มจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ไปตามถนนหมายเลข สองสี่ ข้ามสะพานรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีสู่อำเภอวารินชำราบ วิ่งตรงไปตามถนนหมายเลข สองหนึ่งเจ็ดแปด เจอประตูโขงบ้านหนองคู ตำบลโนนโหนน เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยทุ่งนาน้อย ตรงไปอีก สิบห้า กิโลเมตร ก็จะถึงโรงเรียนบ้านหนองคู เลี้ยวขวาตรงไปอีกนิดนึง ก็จะถึงฐานการเรียนรู้การทำหมวกใบตาลชุมชนบ้านหนองคูแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านหนองคูกันแล้วนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้มากันแค่สามคนค่ะ เรายังมีเพื่อนอีกสามคนที่มารอกันอยู่ที่นี่แล้ว จะเป็นใครนั้นนะคะ เราไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ
Gossip Girls.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะเพื่อน
วันนี้นะคะหมวยเราพาเพื่อนๆไปทำหมวกสานกัน โดยทำจากใบตาล โดยมีผู้รู้นะคะ หรือที่เรียกกันว่าปราชญ์ชาวบ้าน ท่านได้รอเราข้างในแล้ว ไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
เริ่มแรกมันนะคะ ตอนแรกที่เฮ็ดจริงๆเนี่ยมันสิมีผู้ผู้สูงอายุในในในชุมชนของเฮานั่นเพิ่นเพิ่นพาเฮ็ดนะคะเฮ็ดตอนแรกน่ะคือเฮ็ดไม้ไผ่นะคะ เอาไม้ไผ่มาเฮ็ดแล้วก็มาจักจักแล้วก็มาขูดขูดแล้วก็มา ถักอีกที่หนึ่งนะคะเฮ็ดแบบเป็นหมวกชาวนาค่ะบ้านแม่ก็เลยคิดว่าการที่เฮ็ดไม้ไผ่นี่มันเป็นการเฮ็ดยาก บัดแม่ก็เลยมาคิดว่าเออเฮามีต้นตาลชุมชนเฮาแต่ก่อนนี่มันหลายวัตถุในของเฮานี่บ่ต้องซื้อจังซี้นะ เอาลองมาเฮ็ดตอนแรกนี่เฮ็ดจริงๆนี่เฮาบ่มีวิธีการเอามีดคัตเตอร์มากรีดมาหยังเพราะว่าเฮาใช้กรรไกรตัดพอตอนหลังมาบัดนี้มาคิดอีกทีหนึ่ง บ้านก็เลยว่าอ้าววัตถุในของเฮานี่สมมุติว่าเฮาเอามีดโกนนี่มาตอกใส่ไม้แล้วก็มาเฮ็ดสิง่ายขึ้นบ่พอมาเฮ็ดแล้วบาดตัวนี้มันได้อย่างตัวอย่างมาคือเฮาเฮ็ดให้มันเป็นเส้นมันสิง่ายกว่านะ นำใบตาลมาเนาะตอนแรกจริงๆนี่นำตาลมาก็มาตากพอตากแห้งแล้วเฮาก็มากรีด กรีดเป็นเส้นให้ใหญ่น้อยแล้วแต่เฮาต้องการนะบาดนี้พอเฮ็ดแล้วปึ๊บในชุมชนเฮาก็เลยเริ่มดำเนินการในหมู่บ้านเฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีรายได้ในชุมชนเฮ็ดจั่งใดผู้เฒ่าจั่งสิบ่เหงาบ่หยังตอนนั้นมาผู้เฒ่าที่บ่เคยมีรายได้ก็มีจั่งซี้ก็เลยมีความสนใจในชุมชนนะ เดือนหนึ่งถ้าครัวเรือนที่เขามีลูกหลานเฮ็ดซอยหลายคืออย่างแม่นี่ก็บ่ได้หลายแม่ก็สิได้ตกประมาณเดือนหนึ่ง สามพัน นี่ก็เฮ็ดผู้เดียวนะคะถ้าพวกอื่นที่เขาเฮ็ดจริงๆเขาก็ได้เป็นหมื่น แต่พศห้าสิบ ตอนแรกมันก็เป็นหมวกที่เฮ็ดบ่มีริมนะคะมันสิเป็นริมพลาสติกไงเขาก็ขายแค่ใบละสิบห้าบาทพอตอนหลังมาแม่ก็เลยมาคิดอีกที่หนึ่งว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดน้อมันจั่งสิมีความสนใจของหมู่บ้านของไอ้งานท่องเที่ยวอิหยังจั่งซี้นะแม่ก็เลยมาดัดแปลงเป็นเฮ็ดเป็นหมวกแฟชั่นมันก็สิขายได้ราคาดีกว่ากันจั่งซี้นะ
เมื่อเราได้รู้เรื่องหมวกกันแล้วนะคะ งั้นเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนการทำหมวกใบตาลนะคะ เริ่มจากนำใบตาลมาตากแดดให้แห้งแบบนี้นะคะ โดยใบตาลที่ใช้จะเป็นส่วนของยอดลงมาส่วนกลาง โดยจะนิยมใช้ใบอ่อนมาทำ เนื่องจากใบแก่จะแข็ง เปราะแตกง่ายนั่นเองค่ะ
ตอนนี้อะไรเลย
ยอดอ่อนมันนี่มาเฮ็ดจังได๋เนี่ยนะคะแม่
แล้วสีขาวที่มันเป็นสีขาวไงที่เขามาเฮ็ดหมวกแฟชั่น
อ๋อ ร้านแก่นี่มันก็สิต่างกันบ่คะ
แม่นต่างกัน
จากนั้นเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการกรีดใบตาลให้เป็นเส้น หรือที่เรียกว่าเครื่องเลี่ยนั่นเองค่ะ โดยเครื่องเลี่ยจะมีใบมีดประมาณ สี่ถึงห้า ซี่ ชาวบ้านจะนำเอาใบมีดมาตีใส่กับไม้ เว้นระยะห่างประมาณ ห้าถึงหก มิลลิเมตรค่ะ จากนั้นนำใบตาลที่ตากแห้งแล้วมากรีดให้เป็นเส้นๆเลยค่ะ ขั้นต่อไปนะคะให้เตรียมน้ำสะอาดนะคะ แล้วนำเม็ดสีนะคะมาต้ม นำใบตาลที่กรีดแล้วนะคะ มาจุ่มน้ำค่ะนิดหน่อยนะคะ แล้วนำสีนะคะมาย้อมใส่กับ ใบตาลที่เรากรีดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้นำไปผึ่งแดดแห้งๆค่ะ ต่อไปเมื่อแห้งแล้วก็นำใบตาลที่ย้อมสีมาถักเปียให้ได้ความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด วา ซึ่งวิธีการถักก็จะมีหลากหลายรูปแบบ แบบหกเส้น เมื่อถักเสร็จแล้วจะมีลวดลายที่เป็นระเบียบ แบบเจ็ดเส้น เมื่อถักเสร็จแล้วจะมีลวดลายที่มีความห่างและกระจายอย่างสวยงาม หรือแบบเส้นเล็กสี่เส้นจะเป็นลายดอกพิกุล ก็แล้วแต่ความชอบได้เลยค่ะ เมื่อถักเปียเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำมาเย็บและตกแต่งด้วยผ้ายางพลาสติกแต่ละสี หรือตกแต่งตามใจชอบให้สวยงามได้เลยค่ะ ซึ่งการเย็บจะนำใบตาลที่ถักแล้ว หกถึงเจ็ด วา มาเย็บเป็นวงกลมทวนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆ สักพักให้กลับด้านจัดทรงหมวกค่ะ ซึ่งก่อนเย็บหรือกลับด้านหมวกทุกครั้ง เราจะพรมน้ำใสเล็กน้อย ให้ใบตาลอ่อนนุ่มขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นก็จะเย็บริมหมวกต่อไปอีก ให้ได้ทรงสวยงามพอใจ และแต่งขอบหมวก เอวหมวก ได้ตามใจชอบเลยจ้ะแม่
A few moments later.
ค่ะหลังจากที่เรานะคะ เย็บหมวกเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยแล้วก็จะนำไปตากให้น้องแห้งนะคะ
อ่า
เราเอาไปตากเลยค่ะ
อันนี้เรียกว่าลายอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่าลายหก
ลายหก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะน้องก็จะเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบอะค่ะ ลายหกนะคะ ก็จะสวยในรูปแบบหนึ่งค่ะ
ทำอะไรคะนี่
เอาไปตากค่ะ
และนี่คือผลงานของพวกเราค่ะ
แม่ให้กี่คะแนนคะเต็มสิบแม่จะคะแนนคะ ร้อยเลยอ่ะ
อ๋อหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
เก่งเก่งเก่ง
สรุปว่าวันนี้ภารกิจการทำหมวกใบตาลของพวกเราก็ถือว่า complete เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีแล้วนะคะทุกคน แม่มะลิก็ confirm ฝีมือให้คะแนนไป หนึ่งร้อย คะแนนเต็มไปเลยจ้า ถ้าหากท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์หมวกใบตาลนี้ ก็สามารถติดต่อแม่มะลิที่เบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ